โอเค ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ใหม่ก็จะมีชื่อว่า บทบรรเลงแห่งปีใหม่ซึ่งเขาได้มา
サラ先生、
rerun เป็นที่เพิ่มเติมแล้ว
怪盗団の先生いない。
และมีด้วยกันตัวละครมาใหม่ด้วยกันอยู่สองตัวละครที่มีชื่อว่า
いいね。
คายเอ่อ คายาโกะ โคโยโกะ คายาโกะ ชื่ออะไรปะ อ๋อโอเค คายโกะปีใหม่กับ กับฮารุกะปีใหม่อ่ะคายโยคายโยโกะปีใหม่กับฮารุกะปีใหม่ครับผมใช่แล้วครับ เป็นตัวละครทั้ง special ทั้งทั้ง striker ซึ่งคายโยโกะปีใหม่ ตอนนี้ก็จะมีอ่าอ่าตอนนี้ตอนนี้จะมีอีเวนต์ก็คือบทบรรเลงแห่งปีใหม่ก็จะมีการแบบ rerun กลับมากลับมากลับมาให้เล่นเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง ตอนที่มันมาครั้งแรกก็จะมีมุสกิกับฮารุ แล้วก็จะมี อ่า ใครวะ ชิบหาย อ๋อ อ่า เซริกะ เซริกะปีใหม่ ซึ่งทั้งสามตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ทั้ง limited และไม่ limited ตามนั้นเลย และตอนนี้เป็นตัวละครให้สามารถเปิดเล่นอีกรอบได้แล้ว ซึ่งคุณสามารถไปสุ่มได้อีกรอบได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณแปดหมื่นเพชร และสุ่มผมจะมาสุ่มทั้งคายาโกะและฮารุฮารุกะปีใหม่ ใช่แล้วครับผม โอเค มางั้นเราจะมาสุ่มตัวละครกัน ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นเล่นกิจกรรมหรืออะไรก็ เอ่อ ผม อ่า ผมแนะนำให้ไปคุณดูที่ช่องห้อง Hot Spring Cat ดีกว่า เพราะคลิป อ่า ช่องนั้นเป็นช่องที่แบบมีสาระมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว หรือไม่ก็ดูของ เฮอร์เรด ฮาเรด อะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้เพราะผมก็ลืมชื่อเหมือนกัน โอเคมาเราจะมาสุ่มตู้กัน ซึ่งถามว่าเป็นตู้ตู้ limited ไหมเอ่อ ผมไม่รู้ แต่ผมไม่ว่าน่าจะเป็นตู้ limited ทั้งคู่ เพราะผมตั้งแต่เล่นมาไม่เคยสุ่มได้เลยสักตัวละคร โอเคไปเราจะมาสุ่มกัน ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้มากที่สุดจะเป็นคายโกะปีใหม่ครับผม ใช่แล้วครับ หรือไม่ก็ฮารุฮารุกะปีใหม่ก็ได้ เพราะถือว่าเป็นสองตัวละครที่ผมชอบมาก เอาง่ายคือในในบรรดาแก๊งทั้งหมดในโรงเรียนของคิวทอสผมชอบแก๊ง แก๊งหกสิบแปดมากกว่า เพราะเป็นถือว่าเป็นแก๊งที่ค่อนข้างที่โอเคสำหรับผม และเป็นตัวละครที่เออโอเคแบบไม่ได้อะไรมาก แบบคือน่ารักกุ้งกิ้งโคตรเฟี้ยวหล่อเท่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอาง่ายคือแป๊กแป๊กเยอะหน่อย ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปเอ้ยก่อนมึงนะ ก่อนไป รู้สึกว่าเขาจะแจกตั๋วฟรีมา ใช่ด้วย ใช่จริงๆด้วย โอเค แจกตั๋วแจกอ่าอ่ะรับให้หมดเลยแล้วกัน โอเคมารับให้หมดแล้ว ซึ่งผมก็ได้ประมาณแปด แปดหมื่นหนึ่งแล้ว ไปเราจะมาสุ่มกัน ซึ่งซึ่งตอนนี้เรามีตั๋วฟรีประมาณสองตั๋ว สุ่มไปเลยสิบโล อ่า มาซะด้วย ขอบคุณครับ เส้น คายาโกะ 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 อ่า ฮะ โอเค ข้ามจ้า เป๊บ เฮ้ย อ้าว สวย ได้อะไรมาเนี่ย เอ่อ ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีแล้วกัน แต่ว่าผมไม่ใช้
ごきげんよう先生。
ใช่แล้วครับ ผมไม่ใช้
修行部のメロディです。
ฮารุกะมา แต่ว่านั้นเป็นฮารุกะธรรมดาขอบคุณครับ
これから末永くよろしくお願い。
คายาโกะ อ่า คา โย ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาดิ คายา คายามันคนละคน คายาโกะ คโยโกะ เฮ้ย ฮ่า ได้แล้ว ได้แล้ว ได้อะไร ว้าว คายาโกะ ว้าว ว้าว คายาโกะ ได้มาแล้ว เย้ ได้ปีใหม่มาแล้ว ได้คายาโกะปีใหม่มาแล้ว
ご主人様と一緒に
เฮ้ยได้อยู่
楽しい一日を始めちゃおう。
เฮ้ย ผมหมดไป หา ห้าสิบโลเลยเหรอ เฮ้ย ผมหมดไปเยอะเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ผม ผมเสียตั๋วฟรี ตั๋วฟรีไปสองตั๋ว ถือว่าผมเสียประมาณ หนึ่งหมื่น เอ่อ สามพันหก โอเค ต่อไปเป็น ฮารุกะปีใหม่ ใช่แล้วครับ คุณต้องไปสุ่มดูว่าคุณจะได้ไหม ผมไปสุ่มแน่นอน ปึ๊บ อ่า เริ่มต้นมาก็สีม่วงก็ถือว่าโอเคเลย โอเค ฮารุกะ โอเค เฮ้ย ตอนผม ตอนผมเรียกคา คาโยโกะ ผมก็เรียก ผมก็เรียกคานะ เฮ้ย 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 คุณไปใช้คุณไปใช้สูตรนี้ได้เลย เพียงแค่คุณพิมพ์นำหน้า อย่างเช่น คาโยโกะ คุณก็แค่พิมพ์คำว่าคาส่วนฮารุกะ
また来ることになりました。
คุณก็เขียนว่าคำว่าฮา
新年早々。
เฮ้ย ได้เฉยเลย เฮ้ย
ミレニアム学園、
บ้าน่ะ โอเค
音瀬小玉。
จบคลิปแค่นี้
先生の声が聞こえたので、
เฮ้ย ถือว่าตัวนี้นี่โอเคมากเลยนะ
ここに来ました。
ผมเสียไปแค่หกสิบโล ซึ่งผมเสียตู้ ตู้ ตู้ เอ่อ เสีย เสียใบฟรีไปแค่สอง ก็ตอนนี้ผมเสียไปประมาณ อ่า สามพันหก ก็เป็น สี่พันแปด เฮ้ย เออ ดีใจยังเลย <laughs> ไหนดูไหนดูหน่อย ไหนดูหน่อย ไหนดูหน่อย ดูหน่อย อ่า คาโยโกะปีใหม่ เป็นสาย striker สาย support ไหนดูซิ skill ปีใหม่ก็จะเพิ่มพลังพิเศษให้กับฝ่ายเรา อ่ะฮะ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพแบบพิเศษครับ อะไรอย่างนี้ ก็เพิ่มค่าคีให้ฝ่ายเราที่ไม่ใช่ตนเอง ก็เพิ่มค่าโจมตี แล้วก็เมื่อโจมตีคลิกสำเร็จ สองร้อยครั้ง อันนี้ อันนี้เล่นยากหน่อยนะ ก็จะเพิ่มโจมตีให้กับตนเองอีก โอ้ ค่อนข้าง ค่อนข้างเล่นยากเลยทีเดียว ส่วน special special จะเป็นฮารุกะที่เป็นสาย support เหมือนกัน อ่า จะเป็นลดอัตราการต้านทานความเสียหายคริและต้านทานคริ โอ้ ดีมาก แล้วก็ลดอัตราต้านทานคริของอีกฝ่าย โอ้ แล้วก็เพิ่มค่าโจมตี แล้วก็จะมีฟื้นฟูคุณ คุณคู่ฝ่ายเรา อุ้ย มันน่าจะเป็นตัวละครที่แบบเล่น เล่น เล่นเอาไป พี วี พี ได้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปลองดูนะ ว่ามันสามารถเป็นตัวเกรียนได้ไหม โอเค มา อันนี้มัน อ๋อ แล้วก็ช่วงนี้มีอีเวนต์ก็จะเป็นปฏิ เอ่อ หน่วยรับจ้าง หกสิบแปด กับพิธี พิธี อะ ปะ ปฏิหาร ปฏิ ปฏิ ปฏิหารีอะฮะ ผมอ่านไม่ออก <laughs> โทษที แห่งกล่องบริจาค ซึ่งคุณจะต้องไปสุ่มดูนี่ และสามารถจะสุ่มๆทุกๆสิบโมงได้ ถามว่าได้อะไรบ้าง ก็จะมีเอ่อแต้ม อุ้ยโทษที มันจะได้แต้ม แต้มสำหรับแลกเปลี่ยน อ่า แลกเปลี่ยนกับพวกกิจกรรม แล้วก็ร้อย ร้อย stamina อ่า แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นบทบรรเลงก็คือ อ่า กิจกรรม อ่า กิจกรรมปีใหม่ ซึ่งตอนนี้มันเดือน เดือน เดือนกันยานี่มันยังไม่ปีใหม่เลยนะ โอเค แล้วก็บันทึกกิจกรรม บันทึกกิจกรรมก็จะเป็นการแบบเหมือนการเป็นการเยเละทุย
こんにちは。先生、ここでは過去の思い出を振り返ることができます。
ทุย ทุย อ่า เป็นการเล่น อ่าฮะ แบบกิจกรรมแบบล่วงหน้าไปจะเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น ต่อไปก็จะเป็นภารกิจ มันจะมีภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจที่มีชื่อว่าภารกิจแนะนำ อันนี้ภารกิจแนะนำผมแนะนำให้ทุกคนมาเล่นเลย เพราะว่าคุณจะได้โนโนมิ โนโนมิมา นี่คุณสามารถ แล้วก็มันก็จะได้แต้มฟรีของกิจกรรมมากมาย ซึ่งมันจะมีแบบของไม่เหมือนกัน แต่ว่า อ่า กิจกรรมนี้จะเป็นการให้โนโนมิมาเริ่มต้น ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มใหม่ เริ่มใหม่สุดๆเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าโนโนมิเป็นตัวละครที่ อ่า ช่วงต้นเกมอ่ะโคตรเหมาะในการเล่น เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครแบบสายสีเหลือง ซึ่งมันสามารถตีมอนหมู่ได้โดยการบริเวณโดยโดยรอบในระยะของโนมิโนโนมิแล้ว มันก็มีประโยชน์เลย โอเค คลิปก็ประมาณนี้แต่ซึ่งเอาจริงๆนะ ก็ผมก็ไม่คิดว่าจะสุ่มได้ขนาดนี้ หรือไม่ก็โชคจะโชคดีขนาดนี้แหละ ผมก็ไม่คิดว่าจะสุ่มได้จริงๆ ซึ่งผมก็ อืม ก็โอเค ก็สบายขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ อืม โล่ง ก็คือช่วงนี้ก็ดองเพชรยาวๆไป ตามนั้นครับผม โอเค งั้นขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มกาชา ใครที่สุ่มได้กี่โล ช่วยคอมเมนต์ตอบผมหน่อยก็ดี คือช่วงนี้ผมก็อยากรู้ว่าทุกคนได้กี่โลกัน แต่ว่าผม ผมนี่โคตรดีดีเลย สุดยอดจริงๆ โอเคครับ ลาตัวไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย